สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ มีทั้งของ flash sale ของ flash sale 1 บาท แล้วก็ของราคาปกติค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ของราคาปกติชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเคสของเครื่องปริ้น peripage A6 นะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นเคสสีม่วงพาสเทลนะคะ จะเป็นเคสซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้ค่ะ ตัวเคสอันนี้ราคาอันละ38 บาทนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับเครื่องปริ้นของปอยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปริ้นของปอยจะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ใช้มานานแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนสีดูนะคะ เลยซื้อเป็นเคสแบบนี้มาใส่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนใส่จะหนืดๆนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆเลื่อนขึ้นมาค่ะ พอใส่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่แล้วสีน่ารักถูกใจเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอาพวงกุญแจที่มีอยู่มาแขวนดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงกุญแจน้องหมีสีม่วงอันนี้นะคะ นี่ค่ะ พอห้อยพวงกุญแจแล้วก็ดูน่ารักขึ้นไปอีกนะคะ เคสอันนี้ใส่แล้วก็ดูดีเลยค่ะ แถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใครที่มีเครื่องปริ้น Peripage อยู่ปอยแนะนำเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ flash sale ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นนาฬิกา Time Angel นะคะ ปอยซื้อมาตอน flash sale เหลือ 199 บาทค่ะ หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ แล้วกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ อันที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีชมพูนะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนทีวีนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ค่ะ มีที่เสียบชาร์จนะคะ แล้วก็นี้เป็นหูหิ้วค่ะ ขนาดกระทัดรัดน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ที่ด้านในกล่องก็มีเป็นสายชาร์จอันนี้ค่ะ สำหรับสายชาร์จจะเป็นหัวแบบไมโคร USB นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานค่ะ ตัวคู่มือการใช้งานก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ดูละเอียดดีเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะลองเสียบชาร์จดูนะคะ นี่ค่ะ เสียบแล้วหน้าจอก็จะติดขึ้นมานะคะ หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ มีปุ่มต่างๆเยอะเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวไปจะดูที่คู่มือการใช้งานอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ มีเสียงด้วยนะคะ เปิดไฟก็ได้ค่ะ ดูน่ารักดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาอันเล็กๆนะคะ เหมาะเอาไว้วางที่โต๊ะทำงานหรือวางที่ข้างเตียงนอนก็น่ารักค่ะ อันนี้น่ารักมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นของ flash sale 1 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นที่รัดสายชาร์จค่ะ ปอยเลือกมาเป็นรูปมังคุดนะคะ น้องมังคุดน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวซิลิโคนก็คุณภาพดีเลยค่ะ อันนี้คุ้มกับราคา 1 บาทมากๆนะคะ ติดแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ